สวัสดีครับ มาเล่น Minecraft วันนะครับ มันเล่นได้ ไม่เกินสิบห้านาทีงั้นผมจะเล่นแป๊บเดียวนะครับ เราได้ทำคลิปเสียไป เมื่อกี้ ใครดูบ้าง ช่วยตอบมาด้วย ซึ่งผมโมโหมากที่มัน ลงไม่ได้ คลิปยาวเกินสิบห้านาที ผมเซ็งมากเลย เร็วเซ่ ผมจะต้องลงเร็วๆ ใครดูบ้างช่วยตอบผมหน่อยฮะ อยากรู้ว่าใครดูบ้าง มา โอ้เกลียดทีมเนี้ยสายอ่ะ อ่ะ มึงเนี่ย เอ้ย ไอเฮียนี่ก็ฟาร์มอยู่คนเดียวโทษเลยครับพี่พูดคำหยาบ ใครวะ ฟาสบิด เฮ้ย อ๋อนึกว่าถึงตา เดี๋ยวคุมเตียง ผมจะรีบ ใครดูบ้างผมทำ ถุย ผมอีกโมโห ใครอยากเล่น เดี๋ยวผมจะแจก ไอ พี เซิร์ฟเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยบ้าบ้าบ้าเหรอบ้าเหรออ้าวผมหลอน มา ใครดูบ้างครับ ใครมี channel YouTube แล้วช่วยบอกผมด้วยบอกชื่อ channel มาด้วยผมจะได้กดติดตามช่องคนนั้นนะครับ คือผมไม่มีคลิปดูอ่ะ ผมอยากดูมากเลย ชื่ออะไรครับ มี channel ชื่ออะไรครับผมจะได้ ผมอยากดูอ่ะไม่มีอะไรทำอ่ะ ได้ครับเดี๋ยวผมไปดูนะครับ อย่าลืมชวนเพื่อนมาดูกันด้วยนะครับ โอ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก การบ้านการบ้าน ดูกันเยอะๆนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิป ผมว่าผมเลิกเล่นดีกว่าแล้วไปสอนเข้าเซิร์ฟมินิเกมดีกว่าเอาไหมครับ ถ้าจะเอาช่วยบอกผมด้วยนะครับ ได้ครับ สี่ ออกไปแล้วตอนนี้ดีไหม กันบ้านให้เพื่อน ตอนนี้กี่โมงอะ อ่ะ มา ออกไปเข้าเซิร์ฟมินิเกมเนี่ยสมัครเซิร์ฟมินิเกม นี่จดได้เลยครับ จดจดเลยนะครับ จดเลยนะครับ จดเสร็จยังครับ จดเสร็จแล้วช่วยบอกผมด้วยนะครับผมรออยู่นะครับ จดเสร็จยังครับ ไปแล้วเนาะ ถ้ายังช่วยบอกผมด้วย หรือว่า stop เอาก็ได้นะครับ มา มาเล่นกัน ซีรีส์บนต้นไม้ อ้าว เฮ้ย นอนสิฟ้า ใครเปิด monster วะ กูว่าแล้ว ครับครับเดี๋ยวผมเปิดดู นี่ผมจะพยายามสร้างซีรีส์บนต้นไม้ให้ดีที่สุด นี่ผมสร้างทางไปเนี่ยครับ ผมมารีวิว
ไอ้พี่
อะไร
นี่ ลืมจดไอดีลงแล้ว
ไม่ เอ้ย ใครเปิดวะ นี่ครับทางมาตัดไม้ อ้าวแม่งบั๊กเหรอ
ไม่เข้าเซิร์ฟพี่แชมป์อะ
ไม่อ่ะ ผมมารีวิวสะพาน
ยักษ์ยักษ์
นี่นะ
พี่บุ๊ก
ผมจะพยายามลงคลิปให้มากที่สุด โอ้ย เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมมีเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ลาก่อน สวัสดีครับ แป๊บนึง